สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ครับมาพบกันอีกเช่นเคยครับแดดร่มลมตกครับ ตอนนี้เราก็มาอัปเดต ก็หลังจากผ่านไปประมาณ 5-6 ชั่วโมงคลิปที่แล้วนะครับท่านผู้ชมที่ผมทำไว้ช่วงประมาณ 8-9 โมงนะครับก็จุดตรงนี้ที่ผมยืนอยู่นะครับท่านผู้ชมเนาะเพื่อนๆยังเป็นแค่ การขุด เป็นร่องแนวครับคือขุดประมาณ1ตารางเมตรนะครับก็คือ1บุ้งกีของรถตักนั่นเองครับท่านผู้ชม ก็ผ่านไป 5-6 ชั่วโมงก็ตอนนี้ก็ได้ประมาณ120 เมตรนะครับความยาว ครับ ส่วนความกว้างก็5 เมตรลึก2 เมตรนะครับท่านผู้ชมก็ถือว่าไวมากครับ จากจุดนี้ครับจากจุดที่นู้นจุดเริ่มต้นมาจุดนี้ ครับก็ดูปริมาณดินนะครับดินที่ขุดตักลงมา เข้าๆนะครับนี่ ก็น่าประมาณ7 เมตรครับกว้างประมาณ7 เมตรสูงประมาณเมตรครึ่งครับก็จะมีเบิร์มอยู่ ประมาณเมตรหนึ่งครับตัวนี้ ครับนี่ท่านผู้ชมครับ เบิร์มเมตร หนึ่งครับ ก็เห็นร่องรอยของดินสไลด์อยู่ครับ ก็จากการสอบถามเนาะครับ ของทางด้านทีมงานคอคนกิ่งแก้วที่มีประสบการณ์มากกว่า 40 ปี ที่ว่าดินสไลด์จะแก้ปัญหายังไงนะครับที่คลิปผมทำไว้เมื่อเช้า แกก็บอกว่าบอกแบบนี้นะครับท่านผู้ชมว่ารอให้ดินมันแห้งจะมาตกแต่งให้อันนั้นไม่คิดตังค์เพิ่มนะครับเพราะว่าการขุดของแกคิดที่ปริมาณแกคิดที่ปริมาณ คิวละ25 บาทครับท่านผู้ชมถือว่าถูกมากครับเนี่ยครับท่านผู้ชมการขุดคิว25 บาทครับ ท่านผู้ชม ก็ถ้าดูจากคำนวณก็ประมาณ 7-8 ไร่แล้วก็มีพื้นที่ทั้งหมดนี้ขุดแบบนี้ก็น่าจะไม่ถึงแสนครับ ท่านผู้ชมว่าโอเคไหมครับถ้าขุดรูปแบบนี้ ไม่ถึงแสนครับอันนี้ยังไม่เสร็จครับอันนี้ได้ประมาณแค่ 10% ครับท่านผู้ชม 10% เท่านั้นครับ เห็นไหมครับ 10% โอเค ดูบริบทครับ ก็ยังเห็นสภาพของดินสไลด์อยู่ครับ ก็จะมีวิธีแก้ครับอันนี้ชาวแมคโครรู้ดีครับว่าจะแก้ไขปัญหาแบบนี้ยังไงครับ ดินอุ้มน้ำครับ ขุดแค่ประมาณ2 เมตรก็เจอตาน้ำแล้วครับตอนนี้ไม่ต้องขุดเยอะครับแสดงว่าดินอุดมสมบูรณ์น้ำก็เพียงพอครับตอนนี้ ก็ยังเหลืออีกร่องหนึ่งจากฝั่งโน้นครับท่านผู้ชมที่ แมคโครได้เดิน วาดแบบมาก็ขุด1บุ้งกีขุดประมาณ1ตารางเมตรครับประมาณ1คิว1คิวออกมาครับ อันนี้มาอัปเดตตอนนี้เวลาประมาณ 17 นาฬิกา โดยประมาณนะครับก็ถือว่าหลังจากผมทำคลิปแรกมาคลิปนี้ก็ประมาณ6 ชั่วโมงครับ ท่านผู้ชม อันนี้แมคโครก็ยังไม่ได้หยุดทำงานครับตอนนี้ นี่ครับก็ไปทำลายจอมปลวกอยู่ฝั่งนู้นครับ ถือว่ามันโอเค ไอ้นู้นทีมงานคอคนกิ่งแก้วครับเจ้าของรถแมคโครกำลัง อธิบายเจ้าของครับ กำลังวาดแบบสดๆหน้าการ
มาตั้งมาทางที่รั่วนะนำเริ่ม อะไรสักอย่างเริ่มจีกเริ่มไม่เริ่ม
แต่ นี่นะได้เนี่ยยั่วจรูมูก็ใช้ก็เวียก็มันเลือมันคาลาเต้ยั่วจรูเลยจรูเลยใช่
ជ្រូ មិន
ก็มีก็ร่องคนที่กัด
លុប អស់លើ
ปัญหาลูกเลย
សាច់ក្រមទាំងអស់
แต่ก็ยังเธอมู เธอบานหอยอ้อยกี่มู
แม่
ที่เราหอยจีบานก็
អានោះ ឡំអាខ្លងនោះ
เต้ แล้วก็รถ
ចោលនេះ
จีดักโซ่ให้รถตัวยังเตี้ย
អូ អា អានេះក៏គាត់ ខ្លង
นี่รถ បាទ
តែ រងនោះក៏น่าจะពត់ពត់ស្មើត្រង់ដាក់បានមុនតែទៀត តែ
เราได้มาเนี่ย
អានេះក៏នោះខ្ញាប់
ยายตลกเนาะ
บังคับយកដីឲ្យទៅពេញអានេះ
นี่กี่ต้องเธอเมื่อนี้เมื่อนี้
អានេះក៏រងខ្លងដែរលែ
นี่เมื่อนี้เตะบานแต่ด้านตรกแย่ក្នុងបានខ្វៃវិញណាវាឲ្យតែពេញត្រេះវិញណា
នោះហើយ
អានោះឲ្យនៅ ស្រុកហើយ
បានខ្លះ បានខ្លះក៏
ចាចានោះក៏ไว้จะบิดนี่แบบดักเดียวอนาคต
ទេបើ เจ
ដឹកទៀត
แบบ
វេពូណែនាំបើថាវាមិនបានណាមួយយកដីត្រេះទៅ។